นะเพราะนั้น พวกนี้จะมีอยู่หลายหลายหลายตำแหน่งคือเราเนี่ยจริงๆถ้าจะช่วยเขาเนี่ยคือมันต้อง ต้องเอ่ออะไรอ่ะมีมีการการซักประวัติแล้วก็ประเมินเนี่ยที่ที่อย่างละเอียดขึ้นนะครับนะนั้นมันไม่ใช่ว่าปวดคือปวดไม่ใช่มันจะต้องดูว่าตรงไหนนะถ้าปวดจากไอ้ปวดจี๊ดๆเป็นท้องน้อยเนี่ยนะบางทีเป็นเพราะว่าอุจจาระไม่ได้เนี่ยรักษาด้วยอะไรครับ เออใช่ไม่ได้ให้ยาแก้ปวดสวน นะเพราะให้ยาแก้ปวดยิ่งให้ยิ่งท้องผูกใช่ไหมเราก็ต้องสวนให้ยาระบายอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่คนนอนนานๆคนอย่างผู้ชายเป็นต่อมลูกหมากใช่ไหม ถ้าไม่ได้ยืนฉี่ฉี่ไม่ได้ใช่ไหมต้องยืนฉี่อย่างเงี้ยนั้นถ้าเกิดว่านอนนานๆกลายเป็นหัวกระเพาะปัสสาวะโป่งมากปวดปัสสาวะไม่ออกอะไรเงี้ยนะเราก็ต้องช่วยนะครับ คราวนี้มาถึงว่าถ้าเป็นปวดเฉพาะที่ที่อย่างเช่นเกี่ยวกับเนื้อเยื่อถูกทำลายหรือว่าเป็นจากเส้นประสาทถูกกดทับหรืออะไรต่างๆเหล่านี้มันก็มีวิธีรักษาที่เป็นหลักการของเอ่อ องค์การอนามัยโลกนะครับ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับอย่างเช่นถ้าปวดน้อยก็คือเริ่มต้นจากให้ยาบางๆอ่ะ ที่เป็นยาที่ไม่ใช่กลุ่มมอร์ฟีนนะครับเช่นพวกพาราเซตามอลอะไรเงี้ยพวกเอ่อ ยา เอ่ออะไรอ่ะพวกกลุ่ม เอนเซดอ่ะกลุ่มพวกยาอะไรอะไดโคฟีแนกอะไรเงี้ยเฟลดีนอะไรที่เราใช้กันแล้วพอถ้าปวดมากขึ้นก็ค่อยจะมียาที่เป็นกลุ่ม กลุ่มเอ่ออะไรอะมอร์ฟีนที่ชนิดอ่อนๆน่ะพวก โคเดอีนอะไรเงี้ยที่เป็นผสมในยาแก้ไออะไรเงี้ยนะ Tylenol with codeine หรือว่าเป็นกลุ่มยาบางตัวอย่างเช่นพวกอะไรทรามาดอลอะไรเงี้ยไม่ใช่กลุ่มมอร์ฟีนแต่ถ้าปวดมากก็คือต้องเป็นกลุ่มที่เข้ามอร์ฟีน นะเป็นมอร์ฟีนเฟนตานิล แปะอะไรเงี้ยมันก็จะมีพวกนี้ก็คือหนึ่งคือรักษาตามอาการถ้ารุนแรงมากเราก็ต้อง step ใช้ยากลุ่มที่แรงกว่านะครับนะ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็คือให้เป็นยากินนะเพราะสามารถให้ต่อเนื่องได้ถึงที่บ้านให้ยาโดสที่เพียงพอถ้ากินแล้วอาเจียนตลอดก็ต้องคอยดูแลนะนะว่าได้ยาพอไหมให้ให้ให้เหมาะกับอาการปวดเขาถ้าเกิดปวดตลอดเวลาก็ต้องให้ ให้ให้เป็นระยะตลอดเวลาเลยว่าเออทุกหกชั่วโมงทุกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าให้เฉพาะมีอาการการให้มีอาการเนี่ยให้เฉพาะตอนที่มันมันแทรกขึ้นมาเฉยๆนะครับนะ แล้วให้ยา adjuvants ก็คือให้ยากลุ่มที่เสริมเข้ามานะเช่นที่บอกยากันชักเป็นต้น ถ้าเรายังดูรูปนะดูรูปกันละกัน สมมุติว่าถ้าคน คนที่เป็นมะเร็งส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้คือมีปวดที่ที่ว่าปวดที่แบบเป็น background เป็นอันที่แบบว่า ตื้อๆตลอดเนี่ยอยู่อยู่อันนึงพวกนี้ต้องให้ยาแบบ ทุกหกชั่วโมงหรือให้ยาแบบว่ายายาแปะที่มันออกฤทธิ์ตลอดเวลานะให้มาคลุมตรงเนี้ย นะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าอยู่ๆก็จี๊ดขึ้นมานะหรือว่าพลิกตัวทุกครั้งตะแคงตัวแต่ครั้งก็ปวดชูดขึ้นมาแบบเนี้ย เป็นรอบๆนะ อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็น breakthrough pain หรือเป็น pain จากการขยับนะอาจจะมีสองอย่าง แบบเนี้ยถ้าเราให้ยาแบบชนิดที่ต้องเพิ่มยา ที่ให้แบบ regular ให้แบบว่าตลอดเวลาเข้าไปมันก็จะกลายเป็นช่วยตรงนี้แต่จะกลายเป็น มากเกินไปยาเยอะกด เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา ช่วยเขาเนี่ยต้องให้ยาที่คุมอันส่วนที่เป็นตัวคงที่แล้วให้ในส่วนที่บางเป็นครั้งๆนะ ต่างหากเสริมกันนะแล้วถ้าเกิดเรารู้ว่ามันเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างชัดๆอย่างเช่นว่าเป็นเพราะว่ากระดูกเนี่ยมันมีรอยร้าวอยู่แล้วปวดจากการเปลี่ยนท่าก่อนเปลี่ยนท่าสักสิบนาทีครึ่งชั่วโมงให้กินยาก่อน เพราะว่ามันจะได้คุมแล้วก็ นะครับนะนั้นคนที่เป็นญาติเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเนี่ย นะคนไข้เนี่ยจะปวดตอนไหนพอเล่าได้ปุ๊บหนึ่งทีเราให้ยาดักได้นะครับนะมันก็จะเป็นการที่ที่จูนกัน นะ แล้วไอ้ การปวดบางอย่างเนี่ยมันจะไม่ตอบสนองกับมอร์ฟีนนะมอร์ฟีนไม่ใช่ยาวิเศษที่ปวดแล้ว ต้องหายหมดถ้าไม่หายถือว่าคนไข้แกล้งไม่ใช่มีบางอย่างที่ที่ปวดแล้วไม่ค่อยหายจากตัวมอร์ฟีนอย่างเช่น อย่างเงี้ยปวดกระดูกเนี่ยบางทีไม่ค่อยหายนะ หรือปวดจากไอ้มะเร็งกระจายไปสมองแล้วมัน สมองมันความดันสูงปวดมากอย่างนี้ต้องให้ยาสมองยุบบวมนะก็จะหายปวดหัวนะครับไม่ใช่ให้มอร์ฟีนนะปวดจากเส้นประสาทนะ เอ่อปวดจากการขยับเนี่ยอาจจะต้องมีใส่เฝือกอ่อนช่วย splint ให้มันนิ่งๆปวดนี้อาจจะลดลงนะครับปวดจากกล้ามเนื้อที่มันเกร็งให้ยามอร์ฟีนก็ไม่หายต้องให้ยาหย่อนกล้ามเนื้อเป็นต้นนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้มันเป็นรายละเอียดซึ่งถ้าคนไข้สามารถอธิบายได้ละเอียดขึ้นเนี่ยการช่วยเหลือก็จะแม่นขึ้นนะครับ นะ ไอ้เรื่องการปวดจากกล้ามเนื้อนี่ก็เจอเยอะนะเจอเยอะนะครับ ทั้งจากการขยับไม่ได้และจากการที่มีการกดทับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมอร์ฟีนไม่ค่อยได้ผลนะครับก็อาจจะมียาเสริมเช่นยาที่ที่พวกกลุ่มที่ที่เป็นยาแก้ปวดข้อปวดกระดูกนะครับเข้ามาแล้วก็อาจจะเป็นทั้งกินทั้งฉีดทั้งทั้งเป็นเจลทาอะไรก็มีนะครับนะก็ก็จะเป็นตัวที่ปรับให้เหมาะสมกับคนไข้ คราวนี้ จุดแบบนี้ ใน ในเคสที่เราเจอในโรงพยาบาลเนี่ยหลายๆครั้งเราพบว่าโอ้มันก็ ไม่ได้รักษาง่ายเลยนะครับนะแล้วก็เห็นว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นช่องว่างที่การรักษาในแผนปัจจุบันเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ได้ผลทั้งหมดนะครับก็มีการนำเอาพวกไอ้ไอ้การแพทย์ทางเลือกเนี่ยเข้ามาผสมผสานกันนะครับโดยเฉพาะพวกปวดพวกเกี่ยวกับทางกล้ามเนื้อเกร็งตัวหรืออะไรเมื่อการนวดการคลึงการอะไรเนี่ยก็มีส่วนช่วยเขาอย่างมากเลยนะครับนะ นั้นแล้วคนที่ช่วยได้ดีเนี่ยคือใครรู้ไหมครับ ญาติใช่ไหมเป็นคุณแม่เขานะครับนะ นั้นสิ่งที่สิ่งที่เราทำในปัจจุบันเนี่ยเราเราไม่ใช่ว่าพอไปดูคนไข้ปุ๊บเราต้องไป ไปนวดให้เขาไม่ใช่เรามีหน้าที่ไปชักชวน ไปชักชวน เอ่อให้ให้ลูกให้แม่ให้อะไรเงี้ยบอกว่าเคยทำด้วยกันไหมกล้าบางทีเขาจะมีปัญหาเขาไม่กล้าทำ เขาไม่กล้าทำนี่ถ้าเกิดเราคุยกับทางหมอแล้วว่าเออเคสเนี้ยทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยนะเขาบอกว่าเออเคสเนี้ยเออไม่มีปัญหาถ้าจะนวดกดแรงหน่อยเคสนี้ห้ามห้ามกดเพราะว่ามีมีลิ่มเลือดอยู่ที่ขาห้ามกดแรงอะไรเงี้ยก็คือต้องคุยก่อนแล้วแล้วจากนั้นเราก็จะสอนสอนให้ญาติทำนะครับบางทีเขาทำเองเขาไม่เขาไม่ค่อยกล้าทำอ่ะนะ อย่างเคสนี้พอ พอ คุยกันเนี่ยเขาปวดท้องมากเลยเขาเป็นมะเร็งที่ที่ต้นขาแต่ว่ามันมีไอไอต่อมน้ำเหลืองในท้องมันมันกระจายมาแล้วมันปวดด้วย ก็บางครั้งมันก็จะมีการกดแล้วก็บีบเกร็งแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยนะครับให้ยามอร์ฟีนสูงมากกว่าคนปกติแบบที่เราใช้กันในหลังผ่าตัดเนี่ยสี่ห้าเท่า จนเรารู้สึกโอ้ไม่กล้าให้ละนะครับก็ ก็มา ดู ก็ทางคุณพยาบาลที่เขาเป็นอาสาสมัครเรื่องเรื่องแบบว่า comfort care เนี่ยเขาก็ จะมาลองนวดแล้วก็ประคบระหว่างทำก็คือจะถามคนไข้ว่าเออทำงี้แล้วดีขึ้นไหม ชอบไหมดีขึ้นไหมอะไรเงี้ยนะครับก่อนอื่นต้องถามคนไข้ก่อนว่าชอบไหม คนไข้บอกว่าชอบก็โอเคถ้าคนไข้บอกไม่ชอบจั๊กจี้อะไรเงี้ยก็มีคนบางคนก็ไม่เอานะครับแล้วบอกอ่าชอบนะชอบแล้วทำทำแล้วดีขึ้นไหมเอาดีขึ้นก็ค่อยๆ progress ทำขึ้นนะแล้วพอ ทำถึงระดับหนึ่งปุ๊บให้แม่เห็นว่าเฮ้ยทำแล้วอุ้ยลูกเขาสบายขึ้นเนาะ นะพอลูกสบายขึ้นแล้วถามว่าเออแม่อยากลองไหมอะไรเงี้ยนะแม่เขาก็บอกอยากลองนะอยากลองก็ก็ให้ให้ทำตรงนี้ให้นะครับ เดิมทีเนี่ย ลูกเนี่ยจะแบบว่า มีพ่อเป็นฮีโร่มากแม่นี่แบบว่าเหมือนกับไม่ได้ทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบชอบแบบว่าว่าแม่ นะครับนะเป็นแบบเด็กเข้าวัยรุ่นนั่นเนาะเขาก็เนี่ยจะพูดอะไรก็ไม่เชื่อนะครับนะแต่พอ ทำอย่างนี้ไปเนี่ยปุ๊บเนี่ยเขารู้เลยว่าถ้าเขาปวดเนี่ยจริงๆคนที่ช่วยเขาได้มากสุดคือคือแม่เขา นะนะสัมพันธภาพระหว่าง แม่กับลูกเนี่ย ก็ออกไปทางที่ดีขึ้นนะครับ ตอนแรกไม่ยอมกลับบ้าน เพราะว่าแม่เขาบอกว่าถ้าถ้าเป็นอะไรไปที่บ้านจะทำยังไงนะครับแต่พอเขาเริ่มนวดประคบให้ ให้ถึงอันนึงปุ๊บแล้วเขาบอกโอ้ลูกเขาหลับคามือเขาเลยอ่ะนะครับเขาบอกว่า หนูทำได้นะหนูเอาแม่เอาลูกกลับบ้าน นะนะเขาก็กลับบ้านไปสัก สามสี่ เดือนนะแล้วตอนหลังมะเร็งมันใหญ่ขึ้นเขาก็บอกว่าเขาดูแลไม่ไหวละเขาก็กลับมาระยะสุดท้ายที่โรงพยาบาล นะเราก็ถามว่าไอ้สามสี่เดือนนี้เป็นไงบ้างอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไอ้หนูลูกเขาเนี่ยก็ ไปอยู่ต่างจังหวัดอะแถวอีสานก็จะขี่จักรยานไปรอบๆหมู่บ้าน นะในช่วงที่เขาอยู่บ้านนะก็ก็ยังดีกว่าอยู่โรงพยาบาลตลอดเนาะใช่ไหมเขาก็ได้ได้มีช่วงชีวิตที่เขาโอเคแล้วแม่เขาก็ทุกวันเนี้ย พอถึงวันวัน เนี่ยเขาจะมีจดหมายมาหลายปีแล้วมาถึงพยาบาลที่ดูแลบอกว่าเออเนี่ยนี่เป็นครบรอบวัน ตายของลูกเขาแล้วนะอะไรเงี้ยเขายังนึกถึงว่าที่ได้มาดูแลร่วมกันที่โรงพยาบาลยังไงนะเขาเขาก็อยู่อย่างมีพลังอ่ะเพราะว่าเขา เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ใช่มองลูกจากไปอย่างเฉยๆใช่ไหมเขามีส่วนทำให้ลูกเขามีความสุขแล้วก็จากไปอย่างสงบด้วยนะครับนั้นไอ้ตรงเนี้ยผมว่ามัน ใน ในทางการแพทย์เราบอกว่า stronger than medicine คือเป็นยาที่แรงกว่ายา มันดีกว่าเยอะนะดีกว่าเยอะนั้นนั้นจุดที่ผมบอกก็คือว่ายาก็มีโรลมีบทบาท ทำให้คนไข้คลามให้สงบขึ้นระยะหนึ่ง แต่ระหว่างที่สงบเนี่ยใช้โอกาสเนี่ยในการ ที่จะเสริมอะไรบางอย่างระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัวเสริมพลังใจเสริม ความสามารถในการดูแลตัวเองของคนไข้ด้วยมันก็จะทำให้มันดีขึ้นนะครับ ถ้าอย่างอยู่โรงพยาบาลเนี่ยบางทีเวลาคนปวดเนี่ยหมอเขาจะมาถามเรื่อยเราเคยเฝ้าไข้ไหมใครเคยเฝ้าไข้ไหมเขาจะมาถามวันนี้ปวดเท่าไหร่ จำได้ปะเต็มสิบปวดเท่าไหร่ ใช่ไหมชอบถามเรื่อยพอถามเสร็จไปไหนไม่รู้ใช่ไหมเออนะ นั้นจริงๆ ส่วน ส่วนใหญ่เนี่ยในคนไทยเนี่ย ถ้าอยู่ระหว่างปวดประมาณสี่ห้าอะไรเนี่ยพอทนได้พออยู่ได้ถ้าปวดหกเจ็ดเนี่ยมันจะอยู่ไม่ไหวทำอะไรไม่ได้นั้นบางทีเราให้ยาให้อะไรไปเนี่ยให้แล้วอยู่ในระดับแบบจากสิบจากเก้าเนี่ยลงมาเหลือประมาณสี่ห้าแล้วพอสี่ห้าเนี่ยเราก็จะเสริมด้วยอย่างที่บอกว่าการแพทย์ทางเลือกเรื่องของการดูแลในครอบครัวเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ทุกอย่างมันก็จะไปได้ดีขึ้นนะครับนะ ส่วนใหญ่ไม่เป็นศูนย์นะแต่ว่าคนไทยไม่ค่อยนิดต้องเป็นศูนย์ นะไม่เหมือนฝรั่งฝรั่งมันต้องเป็นศูนย์ ต้องแบบไม่มีเลยอะไรเงี้ยหมอต้องทำได้นะหมอต้องไม่มีเลยไม่ปวดเลยก็น็อกไปเลยเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ดีอ่ะ เวลาถึงระยะสุดท้ายปุ๊บเนี่ยถ้าคนไข้เขา เขาบอกว่าเออเหลืออีกไม่กี่วันปุ๊บเนี่ยนะไอ้ไอ้การดูแลเนี่ยจริงๆมันจะต้องมีการเปลี่ยนเปลี่ยนอย่างเช่นที่ว่าเออต้องคุมน้ำตาลทุกวันเจาะเลือดนะทุกวันตอนเช้าอะไรเงี้ยมา ถ้าเหลืออยู่แค่สี่ห้าวันจะเจาะอีกไหม อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม นะเพราะว่าถ้าไม่เจาะน้ำตาลน้ำตาลสูงนะอาจจะเป็นโรคหัวใจ นะนะอาจจะทำให้มีจอประสาทตา เส้นเลือดเลี้ยงไม่ดีใช่ไหมมันไม่ใช่เวลาใช่ไหมนะเพราะนั้นไออาการอะไรแบบนี้มันก็จะเริ่มแบบ ต้องจูนให้เหมาะกับสภาพแล้วว่าของที่ไม่จำเป็นของที่ไม่เกี่ยวข้องความสุขสบายคนไข้ก็ต้องทำน้อยลงนะครับนะ ยาเคมีบำบัดก็ไม่ต้องให้แล้วใช่ไหมเราก็จะนั่น นะคือคือปรับ ปรับไอ้ไอ้ priority ปรับจุดมุ่งหมายในการดูแลนะครับเน้นในสิ่งที่เป็น immediate comfort คือการสุขสบายที่ที่อยู่เบื้องหน้านะครับในปัจจุบันนะครับแล้วก็มักจะไม่ต้องไปทำหัตถการอะไรมากละนะครับนะ ไม่ต้องเข็นลงไปทำเอ็กซเรย์ละบางทีนะมันก็ต้องแบบนี้แล้วก็ ดูว่าเกิดจากอะไรเฉพาะนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเกิดจากการเคลื่อนไหวน้อยก็อย่างนี้ช่วยขยับตัวบีบนวด เกี่ยวกับการกดทับนะอยู่ที่การพยาบาลพวกเราอาจจะต้องคุยกับพยาบาลว่าเออจะต้องจัดท่าไหนอะไรเงี้ยนะบางทีมันก็จะมีไอ้ตัวที่หมอนหรือว่าตัวที่อะไรช่วยลดแผลกดทับอะไรเงี้ยนะ หรือไม่ก็จะมีอะไรนุ่มๆมาลองอะไรเงี้ยนะเคยเจอที่ต่างประเทศเขาใช้อะไรไอ้ขนแกะผ้าขนแกะซึ่งมันไม่อับชื้นแล้วมันก็จะนิ่มด้วยก็ช่วยลองอะไรอย่างเงี้ย เรื่องของการเจ็บในปากเจอเยอะใช่ไหมเวลาปากแห้งนะครับ เคยมีเคสที่เขาเป็นมะเร็งเอ่อ ของเม็ดโลหิตเนี่ยเขาต้องมาได้รับยาเคมีบำบัดอ่ะ เขาบอกเลยว่าแบบวันที่ได้ยาไปเนี่ยมันแสบไปทั้งปากเลยแล้วปากแห้งมาก เป็นวันที่เขาคิดจะฆ่าตัวตายเลยนะ บอกอย่างเงี้ยนะ จน จนเหมือนกับมีพยาบาลเนี่ยมามาคุยกับเขานะครับนะ เอ่อมาช่วยทำให้ปากเขาชื้นชุ่มชื้นขึ้นมาอะไรขึ้นเนี่ยมันก็เหมือนว่าเออแบบ ไอ้ความคิดแวบนั้นมันก็หายไปนะครับมันรู้สึกว่าเออจะมีคนดูแลไอ้การดูแลนี่ก็บรรเทาลงอะไรเงี้ยนะครับ นั้นการการทำ nursing care เนี่ยก็สำคัญนะครับบางทีพวกนี้เนี่ยเขาจะมีพวกเป็นฟองน้ำนะที่แบบชุ่มๆน้ำใช่ไหมช่วยช่วยซับซับที่บริเวณปากถ้าเป็นตาแห้งก็อาจจะช่วยมีน้ำตาเทียมหยอดหรืออะไรเงี้ยนะครับมันก็จะช่วยเขาได้นะแผลถ้ามันระบมมันเหม็นเงี้ยถ้ามันระบมใช่ไหมช่วยทำความสะอาดช่วยคลีนให้บางทีมันก็จะสบายขึ้นนะครับนะนี่คือการรักษาที่ที่ตรงตามไอ้จุดที่เกิดเรื่องนะครับ นะถ้ามีท้องผูกถ้ามีปัสสาวะไม่ออกเนี่ยก็จะเป็นการดูแล จริงๆพวกนี้ก็ไม่ต้องเป็นหมอก็ดูแลได้เนาะใช่ไหม ไม่ต้องเป็นพยาบาลก็ดูแลได้เนาะใช่ไหมส่วนใหญ่ที่ดูแลดีมักจะเป็นลูกนะมักจะเป็นลูกสาวอะดู แล้วก็ เรื่องยาฉีดแบบโอ้ยาแก้ปวดน่าจะฉีดฉีดเข้ากล้ามเนื้อปวดไปทั้งวันเลยอย่างเงี้ยก็ไม่เหมาะใช่ไหม ก็ต้องปรับก็เดี๋ยวนี้มันก็จะมีแบบหลายอย่างนะครับนะเออ แบบถ้าหาเส้นไม่ได้เขาก็อาจจะเข้าใต้ผิวหนังเข็มเล็กๆทำได้ไหม หรือว่าเออใช้ใช้วิธีการอื่นที่ที่จะไม่เจ็บปวดก็ต้องมาชั่งกันนะครับ